ชื่อเด็กหญิงโมนิก้า ทำไมนักข่าวที่ไทยเอาหนูไปโพสต์ว่าหนูขอเขา ไปเรียนอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็เอาหนูไปตัดต่อว่าหนูไหว้ขอเขาไปเรียนที่ประเทศไทย ทั้งๆที่หนูไม่เคยไหว้ขอไปเรียนที่ประเทศไทยเลย หนูอยากบอกว่าหนูไม่ เคยขอไปเรียนที่ประเทศไทยเลย ข่าวไทยเอาแต่หลอกประชาชน แล้วตอนนี้หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนสุวรรณภูมิที่กัมพูชา ข่าวไทยหลอกแต่ประชาชน ทำข่าวออกมาให้จริงๆหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากจะบอกว่าหนูเรียกร้องฮุนเซนเลยลูก ค่ะ ตอนนี้หนูไม่สามารถข้ามแดนมาได้แล้วนะคะลูก แล้วก็เรียกร้องให้ฮุนเซนเนี่ยเปิดโรงเรียนอินเตอร์ นะคะ เปิดโรงเรียนอินเตอร์สอนภาษา สอนความรู้ สอนให้เห็นโลกใบนี้ เห็นความจริง หนูจะได้คิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นเอง ว่าหนูควรจะรู้อะไร และรู้ความจริงอะไรบ้าง รู้ว่า ฮุนเซนน่ะ ทำอะไรกับประเทศหนูไว้บ้าง
โรงเรียนอินเตอร์เนี่ยบ้านกูนะมีเยอะแยะนะ แล้วแต่มึงอ่ะมีปัญญาที่จะเรียนเท่าไหร่นะ มึงจะเอาแบบเทอมละเป็นล้านบาทก็มีนะ หลายหมื่นดอลลาร์นะก็มี แล้วแต่มึงมีปัญญาแค่ไหนอ่ะ นะ เขามีหมดนั่นแหละ นะ มึงไม่ต้องมาบอกว่าไปบอกให้ฮุนเซนเนี่ยเขาสร้าง เขาก็สร้างมาตั้งหลายปีแล้ว แล้วก็มีทุกวันนี้ที่บ้านกูมีหมดอะนะ แล้วก็เด็กๆที่ประเทศกูเนี่ย การศึกษาก็ไม่ได้ด้อยกว่าประเทศมึง นะ ไม่ได้ด้อยกว่าประเทศมึง เพราะฉะนั้น ก่อนที่มึงแบบมาพูดจาแบบเป็นผู้ดี สอนเด็กเนี่ย กูว่านะ มึงเอาตัวเองก่อนไหม มึงยังเอาเด็กไปบิดเบือนเลยนะ เด็กมันยังไม่ได้พูดอะไร พวกมึงก็เอาไปบิดเบือนกันว่าเขานะขอแบบเข้าไปเรียนนู่นนี่นั่น นะ มึงเอาแค่นี้ก่อนเถอะ นะ แล้วมึงไม่ต้องกังวลว่าเด็กประเทศกูเนี่ยจะไม่รู้เรื่องอะไรนะ สมองเด็กประเทศกูนะไม่ได้ด้อยกว่าสมองเด็กประเทศมึงนะ การศึกษาก็ไม่ได้ด้อยกว่า โรงเรียนก็ไม่ได้ด้อยกว่าประเทศมึงอะนะ ทุกวันนี้นะ มึงจะเอาเท่าไหร่ โรงเรียนเอกชน นานาชาติ โรงเรียนของรัฐ อะ มึงจะเอาระดับแบบ ค่าเทอมนี่คือ เทอมละ 2-3 ล้านก็มีนะ ในบ้านกูอะ บาทนะ บาทนะ โอ้โห ไม่ดู คือคงจะคิดว่าแบบประเทศผู้ดีนะ คือทุกอย่างนี่คือไอ้ที่ตัวเองพูดมาเนี่ยก็จะต้องแบบถูกนะ โอ้โห ไอ้ฝ่ายนะ ดีแล้วที่เด็กมัน รู้จักที่จะออกไปตอบโต้นะ ไม่อย่างนั้นก็พวกมึงก็คงจะเอากันแบบสนุกสนานแบบ ไม่คิดถึงแบบอันไหนที่มันถูกอันไหนที่มันผิดอะนะ เอาแค่นี้ก่อนเลยนะ มึงยังเอาเด็กเนี่ยไปบิดเบือนเลยนะ มึง ไม่มีหน้าที่จะไปสอนใครนะ